สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าทัยก็จะมาทำพะโล้หมูกันค่ะ วันนี้ก็ทำหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ พะโล้หมูของเรา เด็กๆก็จะชอบทาน หลานก็จะชอบบอกว่า คุณย่าทำพะโล้หมูได้หรือยัง อยากกินพะโล้แล้ว เด็กๆก็จะเรียกให้ทำอยู่บ่อยๆนะคะ เมนูนี้ก็จะทำบ่อยๆค่ะ พะโล้หมูของเราก็รสชาติกลมกล่อม เด็กๆก็จะชอบทานกันนะคะวันนี้เรามาทำพะโล้กันค่ะ เราไป ทานกับพริก พริกเกลือนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ วันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็จะมีหมูสามชั้นที่หั่น แล้วก็มีน่องไก่ มีสามเกลอค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็มีไม้พะโล้ เครื่องพะโล้อะค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดเตรียมเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะมาโขลก สามเกลอเลยค่ะเพื่อที่จะนำไปผัดหมูสามชั้นของเรานั่นเอง โขลกพอหยาบๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะผัดเครื่องก่อน ให้พอหอมนะคะ ผัดเครื่องให้พอหอมเราถึงจะเอาหมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ หลังจากที่หมู เราหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็ทำหม้อใหญ่เลยค่ะเต็มหม้อเลย เพื่อที่จะเก็บไว้ทานหลายมื้อค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ผัดให้สีสันออกมาสวยงามนะคะ หลังจากที่เรา ได้ ผัด หมูสามชั้นกับซีอิ๊วดำแล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน เราก็จะมาปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดทุกอย่างใส่เกลือลงไปหน่อยเลยค่ะ แล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้ ให้เข้าเนื้อเลยค่ะ ต้องผัดถึงจะอร่อยนะคะ เมนูนี้ถ้าเราไม่ผัดเวลาเราไปต้มสีก็จะออกไม่ ไม่ ไม่สวย หลังจากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันเราถึงนำไปต้มนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ปรุงรสลงไปเลย เมนูนี้ก็เด็กๆชอบทานค่ะ เราจะผัดจนเคี่ยวจนงวดเลยนะคะ น้ำที่อยู่ในหมูของเราก็งวดเข้าที่แล้ว เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะนำไปต้มนะคะ ใส่ ผงปรุงรส ลงไปอีกสักนิดนึงตามชอบเลยค่ะ เพื่อนๆใครชอบรสไหนก็ใส่ลงไปได้เลย ทั้งเค็มทั้งหวาน แต่ที่บ้านของย่าทัยนี่จะ ใส่หวานนิดหน่อย แล้วก็เค็มตาม ด้วยเค็มนิดหน่อย เราก็จะใส่น่องไก่ไปด้วยค่ะ เผื่อบางทีเด็กๆไม่ เบื่อหมูก็จะได้ทานน่องไก่เข้าไปด้วย หลังจากที่เราผัดเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาต้มเลยค่ะ ในหม้อน้ำซุปของเราเราตั้งน้ำมาไว้พอร้อนแล้วเราก็นำหมูที่เราผัดลงมาใส่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เราก็ผัดลงไปเคี่ยวลงไปได้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีไฟอ่อนๆก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ พะโล้หมูของเรา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ พร้อมที่ตักเสิร์ฟให้กับทุกคนในบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวให้ได้ที่แล้วเราก็ช้อนฟองออกสักนิดหนึ่ง ฟองของเขาตรงนี้แล้วเราก็เคี่ยวต่อเลยค่ะ สักประมาณ